สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับคลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern ครับรุ่น Eco 3200 ตัวนี้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ เป็นรุ่น AN-SCI-Eco 3200 ครับ เป็นของคุณนพดลครับจังหวัดลำปางส่งเข้ามานะครับด้านในก็เขียนรายละเอียดใส่กระดาษไว้นะครับ แล้วก็ไม่มีพลาสติกครอบนะครับ นะ มันไม่มีพลาสติกครอบด้านในแบบนี้นะครับ ถ้าเอาออกดีไหมไม่ดีครับไม่ดีเวลามีพลาสติกครอบด้านในนะครับมันจะบังคับทิศทางลมนะครับ ให้มันระบายเฉพาะซิงค์นะครับให้มันระบายดีเฉพาะซิงค์นะครับคือซิงค์มันจะร้อนนะครับ ซิงค์จะมีอยู่สองฝั่งซิงค์ก็คือแผ่นระบายความร้อนนะครับ เวลาไม่มีเราปิดฝาไว้มันระบายไหมก็ระบายอยู่นะครับแต่มันจะระบายทั้งหมดครับมาผ่านมาทั้งหมด โดยไม่เจาะจงที่จะระบายซิงค์นะครับซึ่งร้อนกว่าปกติ อันนี้ไม่ดีนะครับจะทำให้เครื่องร้อนผิดปกติ นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ควรใส่ใจนะครับก็คือ ฟิลเตอร์ด้านข้างนะครับฟิลเตอร์ด้านข้าง ไม่มีอะไรยากเลยนะครับแกะน็อตออกแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็สไลด์ลงนะครับ ดูนะครับ ถือว่าฝุ่นเยอะอยู่นะครับต้องหมั่นทำความสะอาดครับ เวลาเราไม่ได้ทำความสะอาดมันครับฝุ่นเยอะๆแบบนี้นะครับจะทำให้การระบายความร้อนไม่ดี และเครื่องก็พังได้ง่ายครับ แต่เครื่องนี้นะครับเขาบอกว่า มันเปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดเพราะว่าเขา ต่อวงจรต่ำตัดนะครับขนานกับสวิตช์ด้านข้างเครื่องนะครับ ที่จริงเครื่องพวกนี้ครับมันมีต่ำตัดสูงต่อให้เรียบร้อยภายในตัวเครื่องเบ็ดเสร็จนะครับไม่จำเป็นต้องไปหาวงจรต่ำตัดมาใช้นะครับ ตอนนี้ก็เลยเปิดไม่ติดเลยนะครับ ได้ทำการตรวจเช็คนะครับแก้ไขเดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูนะครับ ที่จริงระบบต่ำตัดสูงต่ออินเวอร์เตอร์ไฮบริด ดีกว่านะครับดีกว่าวงจรต่ำตัดสูงต่อที่มีขายทั่วไปด้วยซ้ำนะครับอันนี้มันจะทำงานตามแรงดันนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วนะครับ24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ เปิดสวิตช์ power ดู เครื่องติดครับ มีไฟจ่ายออกครับ วงจรตัดตัดสูงต่อที่จะมาขนานกับสวิตช์นะครับต้องดูวงจรมันด้วยนะครับ ถ้าเป็นวงจรที่ มันมีไฟออกมานะครับในจุดที่เราจะต่อ ขนานกับสวิตช์ power นะครับ จะทำให้วงจร ภาค switching ในด้านแบตเตอรี่ switching main ช็อตทันทีครับ เราต้องเอาหน้า contact ของมันครับมาใช้งาน แต่ยังไงก็ไม่แนะนำครับอย่างที่บอกว่าเครื่อง ไฮบริดพวกนี้นะครับการตั้งค่าต่ำตัดสูงต่อของมันเป๊ะมากครับ จะทำงานตามแรงดันครับที่เครื่องนี้เห็นนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เครื่องมันเห็นที่ 25.6 แล้วเครื่องรุ่นนี้ครับถ้าไม่มีแบตเตอรี่เข้าร่วมจะเปิดไม่ติดครับ ถึงติดก็จะติดเพียงแป๊บเดียวและจะไม่มีไฟจ่ายออกครับ ที่มันติดเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีไฟค้างที่ตัวเครื่องอยู่นะครับมันก็เลยเปิดติด แต่ถ้าเริ่มแรกครับไม่มีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องเลยจะไม่ติดนะครับถึงแม้จะมีไฟ AC in หรือว่ามีไฟจากแผงเข้าก็ตามนะครับ เขาออกแบบมาแบบนี้ ถึงติดก็จะติดแป๊บเดียวนะครับยังไงก็ต้องมีแบตเตอรี่ครับถ้าไม่มีแบตไม่ทำงานครับ มาดูการตั้งค่านะครับว่าเขาตั้งค่ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่ผมใช้นะครับ เขาตั้งไว้ที่ 20 ก็จะตั้งไว้ที่ 20 นะครับเมนูที่ 3 นะครับไม่ใช่เป็นการตั้งค่า ใช้งานแบบสำรองไฟไม่ใช่นะครับ คำว่า UPS นี้นะครับจะเป็นช่วงแรงดันด้าน AC in นะครับถ้า UPS มันจะเป็นช่วงแรงดันที่แคบครับเวลาไฟตกนิดนึงนะครับ เครื่องก็จะตัดนะครับ ให้ตั้งเป็น APL ครับ อันนี้เป็นชนิดแบตครับ ข้ามไปครับเมนูที่สำคัญก็คือเมนูที่ 12 ถ้าแบตเตอรี่ต่ำจนถึง 24 โวลต์นะครับถ้ามีไฟ การไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับแรงดันแบตเตอรี่ต่ำกว่า 24.5 มันจะบายพาสการไฟฟ้าทันทีนะครับใช้ไฟจากการไฟฟ้าจ่ายให้โหลดตรงๆเลย เมนูที่ 13 ครับถ้ามีการชาร์จครับแรงดันแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นไปแตะเมนูที่ 13เขาตั้งไว้ที่ 55.5 คือตั้งใกล้กับเมนูที่ 12 ไม่ได้นะครับต้องห่างกันนิดนึงนะครับ ให้อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับผมจะตั้งไว้ที่ 26.5 ครับ ถ้าแรงดันแบตเตอรี่มีการชาร์จนะครับแรงดันเพิ่มขึ้นมาแตะเมนูที่ 13 นะครับก็คือ 26.5 มันจะตัด การบายพาสออกไปนะครับกลับมาใช้แบตเตอรี่และแผงครับ นี่คือการตั้งค่าต่ำตัดสูงต่อนะครับ เมนูที่ 16 ครับ ให้เลือกเป็น OSO ครับ ชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียว อันนี้เสียงปุ่มกดเขาปิดไว้นะครับ มีไฟหน้าจอเขาก็ปิดไว้ครับ เสียง alarm ก็ปิดไว้ ปิดไว้หมดเลยครับ เมนู 26 ครับ แรงดันชาร์จครับ เขาตั้งไว้ที่ 29 โวลต์ครับ ถ้าแบตเตอรี่ NMC ครับ ตั้งได้ครับ แต่ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ให้ตั้งเท่ากับ ให้เท่ากับค่าโรงงานก็ได้นะครับ แต่ผมจะตั้งไว้ที่ 28.5 นะครับ เป็นแรงดันชาร์จ เมนู 27 ครับ ตั้งไว้ที่ 28.5 นะครับ โวลต์ลอยครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมนะครับจะตั้งไว้ที่ 27.5 ครับสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 8 เซลล์ครับ จะตั้งเท่านี้ เมนู 29 นะครับ ต่ำตัด shutdown ตั้ง 23.5 นะครับใช้ได้นะครับ เมนูด้านหลังๆครับ ก็จะตั้งเท่ากับโวลต์ลอยนะครับ คือผมตั้งแบบนี้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ก็เลยมาแนะนำใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ เอาละผมตั้งค่าถูกต้องละครับ มีเครื่องไฟเข้าเครื่องครับ เปิดได้ปกติครับ เดี๋ยวผมจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องครับ ลองโหลดนิดหน่อยนะครับ ลองโหลดที่ 34% นะครับ ที่ 1,000 วัตต์ กินกระแสแบตเตอรี่ 45 แอมป์แล้วนะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าด้าน AC in ครับ ใส่เข้ามาแล้ว จะเห็นว่าเป็นรูปเสาไฟฟ้าแบบนี้ กดหน้าแรกครับ ดูนะครับ มีรูปเสาไฟฟ้าแปลว่ามีไฟฟ้าเข้ามารอแล้วนะครับ ด้านบนครับ AC input มันจะไม่แสดงครับ เป็นปกติของเครื่องนี้เลยนะครับ จะไม่แสดงนะครับ จะแสดงเป็นศูนย์แบบนี้ จะแสดงก็ต่อเมื่อมันบายพาสการไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูครับ ผมจะตั้งเป็นเอาไฟฟ้าอยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าผมกดออกนะครับ มันจะบายพาสทันที ดูนะครับ นี่ ถ้ามันบายพาสการไฟฟ้าจ่ายให้โหลดครับ แรงดันจะแสดงทันทีนะครับ ที่ input AC เห็นไหมครับ ถ้ามันไม่บายพาสมันจะแสดงเป็นศูนย์ คือปกติของมันเลยนะครับ แรกๆผมก็งงครับ มันทำไมทำมาแบบนี้ เอาละวันนี้ผมกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นศูนย์นะครับ มันจะยังไม่ใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ จะใช้ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำครับ จนถึงค่าที่เราตั้งไว้ในเมนูที่ 12 ครับ แล้วก็จะตัดการบายพาสออกไปเมื่อมีการชาร์จนะครับ ถ้าแรงดันแบตเตอรี่แตะถึงเมนูที่ 13 นะครับ เอาละเดี๋ยวผมลองจ่ายไฟจาก switching ครับ เข้าด้านแผงโซลาร์เซลล์ดูครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ 20 แอมป์นะครับ ก็ต้องชาร์จที่ 20 แอมป์ นี่นะครับ ไปจากแผงบูตขึ้นมาแล้วนะครับ ตั้งไว้ 20 ก็จะชาร์จที่ 20 ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แรงดันแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ว่าเต็มหรือยังนะครับ ตอนนี้ผมใช้ไฟจาก switching ในการทดสอบนะครับ อาจจะมีการตัดครับ ก็พอให้รู้นะครับว่าเครื่องกลับมาใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ ตั้งค่าที่ 20 ก็ชาร์จบวกลบที่ 20 นะครับ แบตเตอรี่มีที่ 25.9 เอาละทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ ถือว่าไม่มีปัญหาใดๆ เดี๋ยวทดสอบฝั่งโหลดนิดนึงนะครับ ตอนนี้โหลดเป็น0ครับ ทดสอบโหลดที่ 1,900 2,000 ครับ โหลด 2,000 เทียบเท่ากับ 72% ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 96 แอมป์แล้วนะครับ เกือบ 100 แอมป์เลย นี่นะครับ เครื่องเล็กๆ ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ใช้เยอะก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เอาละก็ทดสอบให้ดูเท่านี้นะครับ ว่าเครื่อง กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ